สวัสดีค่ะ ผ่านปีใหม่มาแล้ว1เดือนนะคะ มาพบกันอีกนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยถาวรเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ จะแนะนำในเรื่องของก่อนย้ายไปอยู่เมืองไทยนะคะ เราก็คงจะต้องตัดสินใจกัน ดีแล้วสัก พักหนึ่งนะคะ ว่าเอ้ย พร้อมแล้วเกษียณแล้วหรืออะไร ก็แล้วแต่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราตัดสินใจว่าจะย้ายไปอยู่เมืองไทย สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ที่เมืองไทยนะคะ เราจะต้องเตรียมเรื่องอะไรบ้างสำหรับทั้งครอบครัวนะคะ ก็คือในเรื่องของเตรียมที่อยู่อาศัย ก็ต้องไปดูลาดเลาแล้วล่ะว่าเอ้ยจะไปอยู่ที่ไหนดี จะไปอยู่ที่บ้านเกิด ของ เราหรือว่าจะไปที่ไหน เพราะว่าก่อนที่เราจะไปอยู่เนี่ย เราก็คงไปเที่ยวมา นานพอสมควรแล้วล่ะ ไปเห็นที่ที่ชอบ หรือว่าใครที่ชอบทะเลหรือชอบอากาศ หนาวๆหน่อยทางภาคเหนือ ก็ไปสำรวจตรวจสอบมานะคะ จนตัดสินใจได้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็ต้องดูในเรื่องของสังคมรอบบ้านด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ชอบหรือเปล่า แล้วแต่นี่คือใครชอบแบบไหนก็พยายามหาให้ได้แบบนั้นเนาะ ในเรื่องของความสะดวกสบาย เพราะว่าบางทีนะเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไม่รู้หรอกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเดินทางไปโรงพยาบาล โรงเรียน หรือว่า ร้านค้าทั้งหลายแหล่เนี่ย การเดินทางเป็นยังไงบ้างนะคะ สะดวกสบายหรือว่า ต้องกว่าจะไปไหนสักทีนึงนี่ถ้าไม่มีรถนี่ก็จะลำบากหรืออะไรประมาณนี้ก็ต้องดูในเรื่องของความสะดวกสบายทุกอย่างนะคะ แล้วก็สำหรับสามีเราเนี่ยชาวสวิสหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยเราก็ควรจะได้ทำประกันสุขภาพเอาไว้ให้ นะคะก่อนที่เขาจะอายุครบ 60 ปี เพราะว่าถ้าอายุ 60 ปีไปแล้วเนี่ยบางบริษัทเขาก็ไม่ค่อยจะรับ แล้วก็อาจจะมี ค่าที่ต้องจ่ายแพงขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถ้ารู้ว่าเอ้ยเราจะต้องไปอยู่เราก็คอยดูแล้วก็ศึกษาไว้แล้วก็เตรียมการไว้ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเราคนไทยเนี่ยเมื่อเราย้ายไปอยู่เนี่ยก็จะมีบัตรประกันสุขภาพเนาะ 30 บาทที่รัฐจ่าย อันนั้นก็พอได้เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีประกันสุขภาพอย่างเช่นของสามีเนี่ยถ้าป่วยทีนึงเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็แพงทีเดียวนะคะ ไม่ใช่ถูกๆเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่มีลูกไปด้วยนะคะ เราก็คงจะต้องดูในเรื่องของ โรงเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกยังอยู่ในวัยเรียนอยู่นะคะ ก็จะไปอยู่ที่ไหนจะไปโรงเรียนอะไร โรงเรียนอินเตอร์ก็ไม่ใช่ถูกๆเนาะแถวบ้านที่บ้านเราอะสวิสนี่เรียนฟรีเนาะ ใครที่จะพาลูกกลับไปอยู่ด้วยที่อยู่ในวัยเรียนก็ต้องคิดให้หนักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของโรงเรียน เพราะว่าที่ป้าแมวเห็นมาก็คือว่า มีอยู่ หลายครอบครัวเหมือนกันนะที่ย้ายกลับมาสวิสเพราะว่า ด้วยเรื่องของ ระบบการศึกษาหรือว่า โรงเรียนที่สวิสเนี่ย ก็คือรัฐจ่ายเนาะเราไม่ได้ต้องจ่ายอะไรมาก แต่ถ้าเกิดว่าที่เมืองไทยเนี่ยเราต้องจ่ายเองนะคะ ซึ่งก็ไม่ถูกเนาะ แล้วที่สวิตเซอร์แลนด์เราต้องเตรียมการอะไรบ้างนะคะ ก็สำหรับ สามีชาวสวิสนะคะ หรือว่าชาวต่างชาติอื่นก็เช่นกันนะเนาะ อย่างเช่น อันที่หนึ่งเลยก็ต้องแจ้งที่ทำงานนะคะ ว่าเราจะ ย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยก็แล้วแต่เราจะออก จากเกษียณก่อนกำหนดหรือว่าจะเกษียณแล้วไปก็แล้วแต่เนาะเพื่อเราจะขอใบรับรองหนังสือรับรองเงินเดือนเอาไว้ นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ตอนที่จะ ขอ Visa แล้วก็ตอนที่ ย้ายไปอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ยต้องมีใบรับรองอันนี้เนาะ บอกกับที่ตม.แจ้งมีเป็นเอกสารที่เราต้องยื่นพร้อมนะคะ แล้วเราก็ต้องแจ้งกองทุนประกันเงินสะสมจากการทำงานด้วยนะคะเสาที่2ซึ่งเราควรจะแจ้งก่อนล่วงหน้านะอย่างน้อย3เดือนก่อนที่เราจะย้ายออกนะคะเพื่อเขาจะได้เตรียมการคิดคำนวณอะไรไว้ให้เราเสร็จสรรพนะคะ อันที่2ก็คือแจ้งหน่วยงานประกันสวัสดิการผู้สูงอายุนะคะ AHV หรือเสาที่1นะคะล่วงหน้าอย่างน้อยเหมือนกันนะคะ3เดือน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเกษียณแล้วเนี่ย จะให้เขาส่งเงินเกษียณเนี่ยไปที่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้ส่งไปที่ประเทศไทยเราก็ต้องเปิดบัญชีเอาไว้นะคะแจ้งชื่อธนาคารเบอร์บัญชีของเราเอาไว้ให้ แล้วก็อาจจะต้องทำเรื่องมอบอำนาจให้ญาตินะคะหรือว่าเพื่อนที่อยู่ในสวิสนะคะ เพราะว่า บางทีเนี่ยหน่วยงานเขาติดต่อเราไม่ได้เนี่ยเขาก็จะติดต่อคน ที่เรามอบอำนาจเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของกองทุนเสาที่3นะถ้าใครมีก็ต้องติดต่อแจ้ง เรื่องนี้ด้วยนะคะเพื่อจะทำอย่างไรกับเงินที่มีอยู่นะคะ ส่วนข้อที่ 4 ก็คือติดต่อกับสถานเอกอัครราชทูตนะคะ ที่กรุงเบิร์นนะคะ โดยตรง เพื่อเราจะได้ติดต่อสอบถามในเรื่องของวีซ่าของคู่สมรสนะคะ ที่จะติดตามเราไปเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะคะ ในเรื่องของการเตรียมเอกสาร ว่าเขาจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ หรือว่าจะดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของสถานทูตก็ได้นะคะ แต่ว่าการโทรไปปรึกษาก็จะได้คุยกันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ตามที่ป้าแมวได้อ่านดูในเว็บของสถานทูตเนี่ย ก็จะมีวีซ่าสำหรับชาวสวิสหรือว่าชาวต่างชาติอื่นๆนะคะที่จะย้ายไปอยู่ในไทยได้เนี่ยมีอยู่3ประเภท ซึ่งก็คือ วีซ่าขอเข้ามาพำนักอยู่ในประเทศไทยโดยที่สมรสกับชาวไทยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า non-O สำหรับคู่สมรสนะคะ อันหนึ่งก็คือวีซ่าเพื่อขอเข้ามาใช้ชีวิตบั้นปลาย หรือเรียกว่า retirement visa นะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปเข้ามาพักผ่อน นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่อนุญาตให้ทำงานนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้เพิ่งจะมีมติเมื่อ 22 พฤศจิกายน 2559 นะคะสำหรับคนต่างด้าวที่มีศักยภาพจาก 14 ประเทศ ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป อันนี้ก็คือ เป็นวีซ่าขอเข้าพำนักระยะยาว 10 ปีนะคะ อันนี้ก็ต้องมีเงิน อันนี้ก็คือแต่ละอย่างนี้ก็คือจะมีในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของเงินที่จะต้องมีอยู่ ต้องมีแสดงให้ดูว่าเราอยู่ในประเทศไทยได้โดยไม่เดือดร้อนนะคะ สำหรับในเรื่องของวีซ่าเนี่ย อย่างดีที่สุดก็คือติดต่อสถานทูต แต่ว่าป้าแมวจะ นำไปพูดอีกคลิปหนึ่งนะคะ ในเรื่องของวีซ่าทั้ง 3 นี้นะคะ และสำหรับภรรยาหรือว่าคนไทยนะคะ ถ้าเป็นทั้งคนไทยแล้วก็ได้สัญชาติสวิสด้วยเนี่ย ก่อนที่จะย้ายออกไปเนี่ย เราควรจะจัดการเอกสารต่างๆนะคะ ของราชการไทยให้ตรงกับของสวิสนะคะ นั่นก็คือว่ากรณีที่เรายังไม่ได้แจ้งเปลี่ยนสถานภาพสมรสที่ไทยเนี่ย เราก็ควรจะแจ้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งอันนี้ป้าแมวเคยทำไว้แล้วนะคะ ใน EP 21 ไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราทำงาน เราก็แจ้งลาออก แล้วในเรื่องของกองทุน ประกันเงินสะสมจากการทำงานเนี่ย จากเสาที่2เนี่ย ถ้าเรายังไม่เกษียณ เราก็คิดดูว่าเราจะนำเงินออกไปด้วยไหม หรือว่าจะทำอย่างไรนะคะ กับเงินตรงนี้นะคะ ส่วน หน่วยงานประกันสวัสดิการผู้สูงอายุเฝ้าเสาที่1เนี่ย ถ้าเรายังไม่เกษียณ เราก็ต้องแจ้งเขานะว่าเราจะส่งต่อหรือเปล่า จะส่งอย่างไรนะคะ อันนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็สนับสนุนให้ส่งต่อเนาะมันปีหนึ่งประมาณ 480 กว่าฟรังก์นะคะ ก็ส่งต่อไปจนกว่าจะเกษียณ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราเกษียณเนี่ยเราก็ จะได้รับ เงินผู้สูงอายุแต่ก็อย่างว่านั่นแหละเนาะ ก็แล้วแต่เนาะก็คิดกันเอาเอง แต่ละกรณีก็ไม่เหมือนกันเนาะ คราวนี้เมื่อทุกอย่างพร้อม รู้วันย้ายค่อนข้างแน่นอนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปซึ่งก็ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเราจะต้องแจ้งหน่วยงานต่างๆนะคะ เพื่อแจ้งย้ายออกนอกประเทศนะคะ ที่สำคัญก็คือ สำนักทะเบียนราษฎร์ที่เราอาศัยอยู่ ซึ่งก็คือ Gemeinde นั่นเองนะคะ ว่าเราจะย้ายออกวันไหน อำเภอเขาก็จะคัดชื่อเราออก แล้วก็มีหนังสือยืนยันการย้ายออกมาให้ด้วย ซึ่งเราต้องเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เอกสารนี้ทำเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะ หรือบางคนอาจจะแจ้งเรื่องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกประเทศด้วย ก็แล้วแต่นะคะ นอกจากนั้นแล้วก็คือบริษัทประกันสุขภาพ เราจะยกเลิกหรือว่าเราจะยังคงไว้ แจ้งขอใบอนุญาตขับขี่นะคะ เพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ไทย แล้วก็แจ้งธนาคารที่มีบัญชีอยู่ หรือว่ามีตู้ทรัพย์สินอะไรอยู่เนี่ยเรื่องเราจะย้ายที่อยู่นะคะ ที่แจ้งที่ทำการไปรษณีย์ว่าจะให้เขาทำยังไง ถ้ามีจดหมายมาหาเรา จะมอบอำนาจให้คนอื่นเขาจัดการหรือว่า ให้ส่งจดหมายหรือเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยไปให้ที่คนที่เรามอบอำนาจให้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องแจ้งสมาคมชมรมนิตยสารอะไรทั้งหลายแหล่บัตรครึ่งราคาของรถไฟทุกอย่างที่เราเป็นสมาชิกอยู่ก็ต้องแจ้งยกเลิกให้หมดนะคะ นี่ก็เมื่อทุกอย่างพร้อมก็ เตรียมแพ็คของติดต่อบริษัทส่งของนะคะ ก็เราก็ส่งของมาในฐานะคนไทยที่ย้ายกลับถิ่นฐานนะคะ ว่าก็ติดต่อไปว่าก็สอบถามกับเขานะคะ ว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรประกอบบ้างนะคะ อย่างเช่นหนังสือเดินทาง อันนี้มีน้องที่เคยกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเขาใช้หนังสือเดินทางเล่มแรกที่เข้าไปในสวิส จนถึงเล่มปัจจุบันที่จะกลับเข้าประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็เอกสารเนี่ยเขาต้องใช้อีกทีหนึ่งคือตอนรับตู้คอนเทนเนอร์ออกจากท่าเรือที่เมืองไทยด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดของการส่งของเนี่ยก็คือหาข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละมีให้เลือกหลายบริษัท ซึ่งมีให้เลือกใช้บริการชนิดรับ ที่บ้านต้นทางเลย แล้วก็ส่งถึงบ้านปลายทางเลยก็ได้นะคะ ก็มีให้สะดวกดีนะคะ ต่อไปก็คือเราในฐานะเจ้าบ้านเราก็ต้องเตรียมตัวเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับคู่ชีวิตของเราที่ติดตามเราไปอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เลยป้าแมวก็อยากให้คิดถึงตอนที่เรามาอยู่สวิสใหม่ๆนะคะ สามีเราเขาก็ต้องดูแลเรานะคะ เพราะว่าภาษาอะไรเราก็ไม่ได้เนาะ พอนี้กลับไปอยู่เมืองไทยเราก็ต้องมาทำหน้าที่ เหมือนกับที่เขาทำให้เราตอนที่เรามาอยู่สวิสใหม่ๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาก็มีปัญหาเหมือนเรานั่นแหละ ภาษาก็ไม่ได้ เราก็เลยต้องเป็นผู้ที่จะต้องช่วยเขานะคะ เตรียมหาข้อมูลที่จำเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่ออายุ Visa การขอมีชื่อในทะเบียนบ้าน หรือว่าการรายงานตัวต่อกองตรวจคนเข้าเมืองเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ เป็นตอนที่1ก็แล้วกันว่ากันไป เพราะว่าอันนี้ก็คือเริ่มจากว่าเอ้ยเราจะย้ายแล้ว แล้วเตรียมทุกอย่างเรียบร้อย พอไปถึงที่เมืองไทยเนี่ยป้าแมวจะมาเล่าต่อนะคะ ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ